นางนางพญานะฮะไม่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 ทราบที่นะฮะ หลังยันดวงนะฮะ ห้าสิบบาทนะฮะนางพญา อันนี้เป็นเหรียญไพรีพินาศนะฮะ เหรียญไพรีพินาศ ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาท วัดบวรนะฮะปีสี่ศูนย์นะฮะเหรียญนะฮะห้าสิบบาทนะฮะ เหรียญไพรีพินาศออกวัดบวรนะฮะ ห้าสิบบาทครับ เหรียญนะฮะหลวงปู่ธรรมานะฮะหลวงปู่ธรรมา หลวงปู่ธรรมานะ วัดใหม่ยายพรมนะ เอ้ยวัดใหม่ยายมอนนะ หลวงปู่ธรรมาวัดใหม่ยายมอนนะห้าห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทครับ เหรียญหลวงปู่ธรรมา วัดใหม่ยายมอนนะ น่าจะปีลึกเหมือนกันนะ นาคปกนะเป็นเป็นปกเล็กนะ ด้านหน้าเป็น น่าจะเป็นวัดสมเด็จโตวัดอินนะฮะออกวัดอินนะห้าสิบบาทนะฮะออกวัดอินนะสมเด็จโตนะฮะ เป็นคล้ายๆนาคปกนะฮะ เนี่ยเป็นพระนั่งนะวัดอินน่าจะออกวัดอินนะห้าสิบบาทนะฮะ พระแก้วมรกตนะเนื้อดินนะ ไม่ทราบออกวัดไหนนะพระแก้วมรกตเนื้อดินนะ พระแก้วมรกต ทรงฤดูร้อนนะห้าสิบบาทนะห้าสิบบาทนะพระแก้วมรกตนะ ไม่ทราบออกวัดไหนนะ ห้าสิบบาทนะพระแก้วมรกตนะ ชินราชนะชินราชเนื้อโลหะนะ น่าจะออกพิษณุโลกนะชินราชนะ ห้าสิบบาทครับชินราชนะไม่ทราบปีนะไม่ทราบปีนะ เนื้อโลหะนะฮะชินราชนะห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทนะฮะชินราช เนื้อโลหะ แผ่นแผ่นแผ่นกระเบื้องปิดทองนะฮะปิดทองนะฮะไม่ทราบที่นะฮะ เป็นแผ่นกระเบื้องนะ ฉาบทอนะฉาบทองนะฉาบทองเป็นเนื้อ เนื้อปูนนะเนื้อปูนฉาบทองนะไม่ทราบแกะมาจากไหนนะห้าสิบบาทนะ แผ่นแผ่นกระเบื้องฉาบปูนนะฉาบทองนะ นะ สอดอนะฮะสอดอข้างบัวนะฮะสอดอข้างบัวนะฮะหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะฮะนครปฐมนะฮะ น่าจะเป็นสอดอย้อนยุคนะฮะหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะฮะ ข้างบัวนะฮะ ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทนะฮะหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะฮะ สอดอนะฮะ น่าจะเป็นน่าจะเป็นพระย้อนยุคนะฮะทำตอนไม่ทันหลวงพ่อนะฮะห้าสิบบาทนะฮะ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะฮะ สอดอนะ ปิดตาปิดตาปิดตาหลวงปู่ทิมเนื้อผงพุทธคุณนะวัดพระขาวอยุธยานะปิดตาหลวงปู่ทิมนะวัดพระขาวอยุธยานะเนื้อผงพุทธคุณนะ รุ่น อุปถัมภ์นะรุ่นอุปถัมภ์นะหลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดอยุธยานะปิดตานะ ห้าสิบบาทครับเนื้อผงพุทธคุณนะรุ่นอุปถัมภ์นะ <coughs> เหรียญหล่อเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะมีตอกโค้ดไว้ด้านหน้านะเหรียญหล่อ เนื้อโลหะนะเนื้อโลหะนะเหรียญหล่อนะไม่ทราบวัดนะ ห้าสิบบาทนะห้าสิบบาทนะเหรียญหล่อนะ ไม่ทราบวัดนะ เป็นรูปพระยืนนะต่อโค้ดด้านหน้านะห้าสิบบาทนะ นาคปกเจ็ดรอบนะนาคปกเจ็ดรอบนะ หลวงปู่สินนะหลวงปู่สิน ต่อโค้ดด้วยนะฮะหลวงปู่สินวัดละหารใหญ่นะฮะ หนึ่งร้อยนะฮะหนึ่งร้อยนะฮะนาคปกนะฮะเจ็ดรอบนะฮะหลวงปู่สินนะฮะซีลเดิมนะฮะลงยานะฮะ หนึ่งร้อยนะฮะ ใครสนใจก็ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ ห้า แปด เก้า นะฮะเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะฮะใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะฮะตามที่แจ้งไว้นะฮะขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ